สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องนะครับหวยลาวทุกท่านกันเลยนะครับสำหรับในงวดที่แล้วยินดีด้วยนะครับเนาะ62 คู่เดียวเน้นเน้นคู่เดียวเน้นเน้นนะครับใครที่เป็นแฟนๆ FC ตัวยงนี่ ก็เม็ดเดียวนะครับยินดีด้วยนะครับเนาะสำหรับ FC ตัวยงที่ได้ในชุดนี้ไปนะครับเนาะนั่นแหละนะครับสำหรับในชุดสรุปนะครับที่สรุปให้ไป62นะครับเนาะยินดีด้วยนะใครนำไปจับนะครับเนาะนั่นแหละนะฮะก็รอติดตามในชุดสรุปแล้วกันนะครับส่วนในคลิปนี้นะฮะก็จะมาดูในสูตร x2 นะครับแล้วก็สูตร2ตัวล่างนะครับสูตร x2 แล้วก็สูตร2ตัวล่างสูตรลาวพัฒนา33ซึ่ง2สูตรนี้ใกล้เคียงนะครับอีก2สูตรที่เพิ่มเข้ามาใหม่นี่ก็ไม่ได้ใกล้เคียงเลยนะครับสูตร x3 นะครับแล้วก็สูตร a บวกนะครับ แต่สูตร มันก็มาหลักมันก็มาเด่นเลขเด่น2อยู่เนาะอันนี้ก็มา2อยู่เนาะ มา2มี2อยู่เนาะในงวดที่แล้วนะครับงวดล่าสุดคำนวณไว้แล้วทั้ง2สูตรเลยนะครับมาดูใน4สูตรนะในคลิปนี้นะครับใครชอบสูตรไหนก็นำไปจับแล้วกันหรือถ้ามันเยอะไปเลือกไม่ได้ก็รอชุดสรุปนะครับเนาะเดี๋ยวมาคัดให้นะครับ ส่วนวันนี้นะครับมาดูสูตร x2 กันก่อนเลยนะสูตรนี้ก่อนหน้านี้ก็ยังเข้าอยู่นะสลับหลุดบ้างเข้าบ้าง นะครับเนาะผลที่ออกก็เป็นที่1 1 2 6ส่วนนี้ถึงจะไม่เข้านะฮะมันก็ยังมาในหลักหน่วยอยู่เนาะนี่มา6ครั้งก่อนก็มา0นะฮะเนี่ย มันก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับเรามาดูในล่าสุดนะฮะสำหรับในสูตรนี้ว่าจะได้ในเลขไหนนะครับก็จะเอาผลในงวดที่แล้วมาเนาะก็จะเป็นนะครับในที่2 2 2 1 1 2 6นะฮะ2 2 1 1 2 6เนาะ ก็จะนำนะครับในที่ในหลักหมื่น หลักหมื่นจะคูณด้วยเลขคงที่3หลักพันจะ หลักร้อยคูณ7กับ5หลัก10คูณ5หลักหน่วยคูณ8นะครับเนาะ3 2เป็น6 1คูณ7ได้7นะครับ1 5ได้5 2 5เป็น10นะครับ6 8นะครับเป็น48นะครับ จะบวกกันทั้งหมดนี้นะฮะ6บวกกันกับ7เป็น13 3บวกกันกับ5เป็น8 8บวกกับ8เป็น นะฮะ16สูตรบอกลดแต้มนะก็จะเหลือเป็น5นะครับสำหรับในที่ในหลัก10ส่วนในหลักหน่วยนะครับก็นำในหลักพันนะครับคูณด้วย8หลักร้อย9กับ5นะครับหลักหน่วย8กับ5นะฮะก็จะเป็นที่1 8ได้8 1 9ได้9 1 5ได้5 68เป็น48นะครับ65เป็น30อาจจะบวกกันนะครับ8บวกกันกับ9เป็น17 7บวกกับ5เป็น12 2บวกกับ8เป็น0นะครับก็จะได้0สูตรบอกเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับ901ก็ล่าสุดนะครับ56901 56901นะครับเนาะอ่ะหรือ ถ้าตัวเจาะมันไม่มาก็เน้น901ไว้ในหลักหน่วยด้วยกันนะครับเนาะหรือว่านี้ตัวเจาะจะมานะครับ59 50 51นะครับ6 69 60แล้วก็61นะครับสลับในสูตรแรก อ่ะหรือจะเน้น901ในหลักหน่วยนะครับก็ขอให้โชคดีเข้าอีกแล้วกันนะล่าสุดที่เข้าเลยก็คือที่มันออกเบิ้ลนั่นแหละนะฮะเบิ้ล22แหละ เราหลุดมา2งวดแล้วเนาะในสูตรนี้นะฮะก็หวังว่างวดนี้จะเข้าแล้วกันนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรนะครับลาวพัฒนา33เนาะสูตรนี้นี่ก็ลงช่วงแรกนี่เข้าติดต่อกัน3งวดติดๆนะน่าจะเป็นช่วงเวลาที่มันหลุดหรือเปล่านะครับเนาะแต่ก็มันก็ยังมาในหลักหน่วยอยู่เนาะ ถ้าไปดูในอีกสูตรนึงเนี่ยสูตรเมื่อกี้เนี่ยงวดที่แล้วเนี่ยมันก็ยังชนในที่ใน6อยู่เนาะ เนี่ย3 4 5 6 5 6 7เนี่ยมันก็ยังชนในที่ใน6นะยังมาในหลักหน่วยนะฮะสลับในสูตรนี้มาดูนะครับสำหรับในงวดล่าสุดแล้วกันนะฮะสำหรับในสูตรนี้ ก็จะเอาผลในงวดที่แล้วมานะฮะก็จะเป็นในที่ใน2 2 2 2 1 1 2 6นะดีนะ2 2ไม่มาออกตรงข้างหลังตัวนี้นะครับ ไม่งั้นอาจจะเบิ้ลทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเนาะ อ่ะโอเคนะฮะก็หาในที่ในหลัก10หาในหลัก10นะฮะเราก็จะนำนะครับในที่ในหลัก พันนะครับคูณด้วยเลขคงที่2เนาะแล้วก็หลัก10คูณด้วยเลขคงที่3คูณก็ได้เท่าไหร่ก็ลดแต้ม1 2นะครับเป็น2 3 2เป็น6นะฮะจากบวกกัน2บวก6เป็น8ลดแต้มไปก็จะเป็น7นะครับสลับในหลัก10ส่วนในหลักหน่วยนะฮะก็นำในหลักหมื่นนะครับคูณด้วย2แล้วก็5นะครับแล้วก็หลักหน่วยนี่จะคูณด้วยเลขคงที่9 2 2เป็น4นะครับ2 5เป็น10 6 9เป็น54จับบวกกัน4บวกกับ4เป็น8นะสูตรบอก8ก็จะเพิ่มไปเป็น90เนาะลดมาเป็น1แต้ม ก็จะได้นะครับเพิ่มไป2ลดมา1สูตรนี้นะครับเนาะล่าสุดเป็น78 7890ในสูตรล่างนะฮะ นี่ฮะสูตรนี้ก็นะครับหลัก10ก็จะเป็นในที่เนี่ย7กับ8หลักหน่วยเป็น7 8 9 0นะครับจับคู่นะฮะก็จะเป็นในที่ใน7 7 7 7 8 7 9 7 0 8 7 8 8 8 9 8 0นะครับทั้ง2สูตรรู้สึกว่าจะชนกันเหมือนในงวดที่แล้วเนาะชนกันในที่ใน9กับ0นะครับ มีหลักหน่วย9กับ0หรือจะเน้น9เน้น0ก็ได้เนาะในงวดนี้นะฮะมันก็น่าจะถ้า9 0มาน่าจะมีสักสูตรนะที่เข้านะครับจะเป็นในสูตรนี้ไหมนะฮะที่จะออกนะครับเนาะสูตรนี้เป็นสูตรนะครับสูตร33นะครับ แคปหน้าจอกันไปแล้วกันนะครับส่วนในสูตรนี้ก็จะเป็นในที่ในสูตร x2 นะครับสูตร x2 ชอบสูตรไหนก็นำไปจับนะครับเนาะ ส่วนในอีก2สูตรนะฮะที่งวดที่แล้วลงงวดแรกนะครับงวดที่แล้วลงงวดแรกทั้ง2สูตรเลยนะครับในล่าสุดนี้ก็นะครับ มีสูตร x3 นะ ลงงวดแรกนะฮะก็หลุดเลยนะฮะลงงวดแรกไม่เข้านะฮะก็ผลที่ออกก็จะเป็นในที่ ใน1126นะครับไม่เข้านะงวดแรก หลุดนะฮะ ก็ยังมี2อยู่นะในหลัก10นะครับ ส่วนล่าสุด นี่เลยนะครับสลับในงวดของวันที่25นะครับ หลัก10นะฮะ6กับ9หลักหน่วย4 5 6นะครับหรือจะเน้นหลัก10นี่นะฮะเป็น2นะครับ กับ8นะเหมือนในงวดที่แล้วรอบล่าสุดเป็น6กับ9เมื่อกี้ก็มี9อยู่เนาะใน2สูตรเมื่อกี้ในหลักหน่วยนะครับแต่มันอยู่ในหลักหน่วย จับคู่สูตรนี้ก็เป็นในที่ใน6 4ชอบสูตรไหนก็นำไปจับเด้อนะครับเนาะถ้ามันหลายสูตรก็รอในสรุปแล้วกันนะครับคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะจับไปหลายตัวนะครับคนที่ถือเลขเนาะซื้อคู่เดียวก็ถือนะครับเนาะนี่แหละสำหรับในสูตร x3 นะครับสูตร x3 นะจะเอา x ไหนก่อนนำไปจับกันเด้อนะครับ แคปหน้าจอกันไปแล้วกันนะครับต่อไปนะฮะก็จะเป็นในสูตร A บวกนะฮะในงวดที่แล้วสูตรนี้ก็ลงเป็นงวดแรกนะฮะผลที่ออกก็จะเป็นในที่ใน1126นะครับ ไม่มานะครับแต่ก็มีเด่น2อยู่เนาะ อันนี้ก็งวดแรกเหมือนกันวันที่23นะครับสำหรับในสูตรนี้ งวดแรกก็ไม่เข้านะฮะส่วนงวดล่าสุดวันที่25นะครับเนาะลงงวดที่2นะครับเนาะหลัก10 3กับ4หลักหน่วยเป็น0 1 2นะครับจับคู่ก็จะได้นะครับในที่ใน3 3 0 3 1 3 2 40 41 42เมื่อกี้ก็ เห็น0นะอยู่ใน2สูตรเมื่อกี้นะครับเนาะหรือจะเน้น0ในงวดนี้หรือจะสูตรนี้นะครับจะเข้านะครับลงงวดที่2นะจะเข้าจะออกไหมนะครับเนาะก็สูตร A บวกนะครับ ชอบสูตรไหนก็นำไปจับแล้วกันนะครับย้ำว่าควรจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับถ้าเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็มีชุดสรุปให้นะครับก็รอติดตามชุดสรุปในคลิปถัดไปแล้วกันก็ขอให้โชคดีนะครับในสูตร A บวกสูตร x 3นะครับแล้วก็อีก2สูตรนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ